สวัสดีทุกท่านนะครับ ตัวนี้ Toshiba นะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวบอร์ดยาว ตัวรุ่นกระจกดำนะ อาการมาแล้วนะครับ อาการนี้ เปิดติดนะครับ ปล่อยมือดับนะครับ กดแช่ไว้ใช้งานได้นะ แต่ปล่อยมือดับนะครับ สารพัดอาการเสียครับ ตัวนี้ อย่างที่กล่าวไว้นะครับ ก็ ลอกซิลิโคนทิ้งนะครับ ซิลิโคนมีปัญหา นะครับ ตัวนี้ผมลอกแล้วนะครับ จุดเกิดเหตุจุดหนึ่งก็คือเป็น ลายปริ้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต่อลายปริ้นแล้วก็ เคลือบบอร์ดนะครับ ก็ต่อลายปริ้นเดี๋ยวลองให้ดูก่อน นะครับ กดติดปล่อยมือดับนะครับ กดแช่ใช้งานได้นะครับ แล้วก็อีกมากมายนะครับสำหรับอาการเจ้าบอร์ดตัวนี้นะครับ ตัว Toshiba ตัวกระจก สีดำหรือว่าตัว ตัวโครงสีดำเนี่ยนะครับ ก็ปัญหาส่วนใหญ่ซิลิโคนมีปัญหาเป็นตัวต้นเหตุนะครับ แล้วก็ทำให้ตัว เมนบอร์ดพังในอาการต่างๆนะครับ หลายอาการเลยนะครับ อาการ หลายๆอาการนะครับ ไม่ใช่แค่อาการตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ไล่ลายปริ้นก่อนนะครับ แล้วก็ ต่อแล้วก็ซ่อมนะครับดูก่อน เดี๋ยวมาสรุปให้ฟัง โอเคครับ ตอนนี้ทำการต่อลายปริ้น เรียบร้อยนะครับ เปิดเครื่องเนาะ ติด ติดนะครับ นี่ปล่อยมือแล้วนะครับ อี เก้าห้า นะครับ pressure ผมไม่ได้เสียบ pressure นะ ก็ไม่ดับนะครับจนกว่าเราจะปิด นะปล่อยมือแล้วนะ ก็ ในต้นคลิปเนาะมันก็ถ้าเราปล่อยมือเนี่ยก็จะดับเลยนะครับ หรือว่ารอแป๊บหนึ่ง ก็จะดับ โอเค ก็เป็นในจุดที่ บอกเมื่อกี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็น ติดแล้วดับอ่ะก็จะเป็นส่วนภาค ของรีเลย์ตัวนี้นะครับ มันไม่ทำงานมันไม่ต่อนะครับ เรียกว่าไฟเข้ามาไม่เสถียรนะครับ ก็ตรงเนี้ยที่ผมต่อเนี่ยเป็นลายลายปริ้นของ เดี๋ยวนะ เป็นลายปริ้นของขา
ไอ้ชายทำ
ตามไม่รู้
เป็นลายปริ้นของ ตัว
ตามไม่รู้โบ้เปล่า
รีเลย์นะครับ ขา
ถามโบ้
ขารีเลย์นะครับ
โบ้ทำเปล่า
ตรงไหนวะ
ไอ้โบบิน
ตรงนี้แหละ ครับที่ผมต่อเมื่อกี้นะครับ ตรงเงาเงา
อะไร
นี่ ก็อาการเสีย เกิดจาก ซิลิโคนกัดลายปริ้นนะครับ ตัวนี้บอร์ดยาวนะครับการ การแงะคือแงะทั้งแผ่นนะครับ ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับอาจจะหักได้ถ้าหักก็คืองานเข้าเลยนะครับ ยาว นะครับถ้าเอาให้ง่ายๆนะก็เอาไดร์เป่าผมเป่าให้มันร้อนนะครับหรือว่าไม่มีไดร์ก็เอาไปตากแดดไว้สักหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงครับแล้วเอามาแงะนะครับมันจะง่ายมากนะครับ มันจะหลุดง่ายเลย โอเคส่วนตัวนี้มันต้อง อ่าซ่อมเสร็จก็ต้องหาอะไรมาเคลือบบอร์ดนะครับแล้วแต่เพื่อนๆนะของผมใช้น้ำยา วานิชนะครับวานิชสุดแห้งเร็ว ก็พูดประจำนะครับก็ ทำใดจะเอาไปใช้ก็เอาไปได้นะครับไม่ต้องเคลือบหนามากนะครับเพราะว่าตัวถ้าเคลือบหนามันจะทำให้ปริ้นแข็งนะครับเวลามัน โกงเนี่ยเวลามันบิดอ่ะ มันจะร้าวง่ายนะครับ ก็บางๆนะครับเอาแค่ เคลือบนะครับเคลือบลาย นะครับบักกรีเสร็จนี่นะก็ เอาทินเนอร์มาทำความสะอาดก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ค่อย เคลือบนะครับ โอเคครับก็ สำหรับบอร์ดตัวนี้นะครับ Toshiba นะกี่กิโลไม่รู้นะครับเป็นตัวกระจกดำตัวโครงถังสีดำนะครับ